สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ ทุกคนวันนี้ไอก็เอาสินค้ามา present นะคะ อันนี้เป็นอินทผลัมนะคะ โลละสามร้อยบาทนะคะทุกคน ไอไม่อยากแนะนำอันที่โลละสองร้อยนะคะ ถามว่าอร่อยไหมก็อร่อย แต่ว่าติดฝาดนิดนึงนะคะ แต่ตัวนี้มันจะกรอบอร่อยหวานมาก เราจะมาเปิดกินเลยสรรพคุณเยอะมากนะทุกคนใยอาหารอะไรเยอะมากเนี่ยซีนไว้อย่างเงี้ย เห็นไหม เนี่ย อันนี้ปลูกจากเนื้อเยื่อนะคะ พันธุ์ เค แอล วัน นำเข้ามาจากอังกฤษ อืม หวาน เอาเข้าตู้เย็นไว้ หวานมากนะคะ ถ้าสมมติมันฝาด อย่ากินทางตรงอย่างเงี้ย ตรงเนี้ย มันจะฝาด อันนี้เรื่องจริงลองดูนะคะ นี่กิน ถ้าสมมติโลละสองร้อยกินอย่างเงี้ย แบบติดฝาดแค่นิดเดียว อันนี้หวานอร่อยมากนะคะทุกคน ไอส่งให้ลูกค้าชิม ลูกค้าบอกอร่อย หวานฉ่ำ ยิ่งแบบว่าเพิ่งลืมต้นนะ ซื้อไว้แล้ว อย่าเพิ่งกินเลยก็ได้ ทิ้งไว้สัก ทิ้งไว้สัก สองถึงสาม วัน หวานฉ่ำ เนื้อ อย่างเงี้ย อร่อยมาก มันดีตรงไหนดูไหม สรรพคุณมันเยอะ ใยอาหาร เยอะ เหมาะกับคนที่ลดน้ำหนักนะคะ กินตอนแรกมันไม่ต้องกินแบบ ข้าวอย่างเงี้ย มันหวานก็จริงนะ แต่เป็นน้ำตาลหวานที่ดีนะคะ และก็ดีไปกว่านั้น ลด เอ่อ ลดการเป็นมะเร็งในกระเพาะอาหารในข้างในนะทุกคน อืม อืม สีเหลือง เหลือแค่ไหน สีเหลือง สีเหลืองก็โลละสามร้อย โลละสองร้อยหมดแล้ว มันอ่อน อืม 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 หวาน จะสีแดงจะฉ่ำกว่ามาก อาจกินทุกวัน อร่อย หวาน อืม ส่วนหน้าฉ่ำๆอย่างนี้ สั่งครีมของอาร์ได้นะคะ อืม เห็นไหมอันนี้ก็ยังเป็นร่องรอยที่แบบไอผ่าตัดเห็นไหมทุกคน โหนกแก้มไอบนใหญ่ไอบนเอาออกเลยน่าจัดตะกามอะ ตรงนี้ไม่มี ทางนี้ จะเจ็บตั้งแต่แรกเป็นหนอง นะคะ นี่ก็มีเรื่องจะพูดคุยกับทุกคนนะคะก่อนที่จะไปโคกไปโคกเลยเนี่ยแต่ว่ามาพูดคุยกับทุกคนก่อนเนาะ เมื่อวานก่อน ไอได้คุยกับพ่อใหญ่เนาะ เพิ่นก็บ่ได้โทรหาไอเป็นอาทิตย์แล้วจากไอเสียจังใดกับชีวิตไอบางเทื่อก็ได้ ไอก็เลยตัดสินใจโทรไป ติดสาย ตกใจอ่าปกติเนี่ย พ่อใหญ่นะไลน์น่ะเพิ่นจะใช้เฉพาะกับไอคนเดียวนะคะแล้วก็น้องชายเพิ่นนะเพราะว่าแต่พี่น้องก็รู้อยู่ว่าฝรั่งเนี่ยเขาจะไม่รู้จักไลน์เนาะน้อยมากที่เขาจะรู้จักไลน์เพราะโดยส่วนมากแล้วเขาก็จะ เล่นพวก ไอ จี พวก ทวิตหรือพวก อีเมลอย่างแบบนี้นะ คือพ่อใหญ่นี่เพิ่นก็รู้จักไลน์เนี่ยจากไอนะเพราะว่าบางประเทศนี่ไม่มีไลน์นะคะเหมือนประเทศ จีนหรือเปล่าไอจำไม่ได้เขาไม่ได้ใช้ไลน์แอปพลิเคชันตัวนี้มันเข้าไม่ถึงหรืออย่างสักอย่างเนี่ยไอจำบ่ได้เนาะ แล้วทีนี้ ไอโทรไปนะคะเพราะว่าประมาณอาทิตย์กว่าแล้วแต่ก็เริ่มสิดีแล้วนะประมาณอาทิตย์กว่าเพิ่นบ่โทรมาไอก็งงแล้วยุ่งอีหยังใส่ก็ว่ายกเลิกไปเดินทางไปประเทศอันนี้นะ ก็คือแพ็คของก็ต้องแล้วแล้วเพิ่นสิยุ่งตัวใดไอก็เลยโทรไปติดสายตกใจหมด แต่วันนี้ไอก็เลยบอกว่าฝันดีนะประมาณสี่ทุ่มนั่นแหละไอเลยบอกว่าฝันดี อย่างประมาณนี้นะเจอกันใหม่พรุ่งนี้อย่างแบบนี้อะไรสักพักมันผ่านไปประมาณสิบนาทีเพิ่นก็เลยโทรกลับมาหาไอ บอกว่าถามได้ว่าเธอคุยกับใครอย่างประมาณนี้นะ เธอสบายดีไหมไอเลยถาม สบายดีก็เลยถามว่า เธอทำอะไรอยู่อย่างประมาณนี้นะ เราเลยบอกว่าก็ไม่ได้ทำอะไรอย่างแบบนี้ไอก็เลยถามว่าสาเหตุ เอ่อที่ไม่ได้ไปประเทศนั้นประเทศนี้สรุปแล้วใดเราบอกว่า เอ่อเราสิจองเป็น step by step เอานะคะเพราะว่าเพิ่นสิ จากนั้นไปประเทศตัวเมืองที่เพิ่นอยู่น่ะมันแค่พันกว่าโลพันแปดร้อยโลเพิ่นสิไปแค่มือละสามร้อยถึงสี่ร้อยกิโลเพิ่นว่าจังนี้เพิ่นสิบ่เฮ็ดให้เจ้าของเมื่อย นะคะเพิ่นได้จองแคมป์แคมป์แรกก็คืออยู่ประเทศเพิ่นน่ะมันว่างนะคะแล้วทีนี้ ก่อนที่สิไปแคมป์อื่นแบบนี้เพิ่นก็จะแบบถ้าเพิ่นสิโทรแบบมือต่อมือแรกๆเพิ่นโทรแคมป์นี้แคมป์นี้แคมป์นี้ step by step ไปแบบนี้มันก็เลยเป็นการที่แบบว่ามันบ่ค่อยว่างนะคะเพิ่นเลยบอกว่าเออถ้าสมมติว่า แคมป์ตัวคุณบ่ว่างฉันก็จะอยู่ต่ออีกตรงนี้แต่ถ้าสมมติว่าประเทศโตเพิ่นที่สิไปเนี่ย มันบ่ว่างเพิ่นก็สิวนในการที่ เอ่อเที่ยวในประเทศเจ้าของไอ้ก็เลยถามว่าเพิ่นคือบ่ไปเที่ยวประเทศเอ่ออิตาลีไอเห็นพี่วันเพิ่นบอกว่าบรรยากาศกำลังดีนะเพิ่นบอกว่ามันไกลกว่าประเทศที่เพิ่นสิไปไอก็เลยถามว่าเธออยากไปหรือบ่แม่นเพิ่นเลยบอกว่าฉันอยากไปเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่ สิได้แบบลาโลกนี้ไป เพราะว่าตรงนั้นน่ะ เป็นเมืองที่ฉันเกิดประเทศที่ฉันเกิดเพราะอย่างนี้เพิ่นย้ายไปอยู่หลายประเทศแฮงนะคะย้ายไปกับพ่อเพิ่นเคยบอกแล้วพ่อเพิ่นก็เป็นทหารเวียดนามอะนะเพิ่นก็เป็นทหารเวียดนามเออเพื่อที่สิแบบ เห็นยามแบบนี้นะทุกคนเออพ่อไปประเทศใดก็ไปนำพ่อแบบนี้เพิ่นก็เลยเติบโตในเมืองเมืองนั่นย่าเพิ่นก็อยู่นั่นเพิ่นว่านะย่ายายหยังเพิ่นก็อยู่นั่นหมดเลยเพิ่นก็เลยอยากไปเยี่ยมชมนะคะ ทุกคน แล้วทีนี้นะไอก็เลยคิดว่า เธอสิไปแล้วเธอ คิดดีๆนะ เธอคือ บ่ขึ้นเครื่องบินหรือว่านั่งรถไปเอาอะนะทุกคนนั่งรถกระจองโรงแรมเพราะว่าการที่แบบแต่งตั้งแคมปิ้งเนี่ย มันค่อนข้างที่สิเมื่อยนะทุกคน เพียงแต่ว่า มันบ่ได้ง่าย มันต้องมีคนโบกคนนั้นคนนี้ไอก็เลยบอกว่าเธอคือบ่ขับรถไป หรือว่าเธอบ่ต้องไปได้อยู่บ่ เพิ่นเลยบอกว่าถ้าฉันบ่ไปฉันก็จักสิเฮ็ดอิหยังมันเบื่อประมาณนี้นะไอเลยบอกว่าร่างกายเธออะมันโอเคหรือยังสามารถไปได้หรือยังถ้ามันบ่โอเคก็บ่ต้องไปเพิ่นเลยบอกว่าฉันฟิตเต็มร้อยแล้วฉันจะไปแล้ววะ แล้วทีนี้ เอ่อไอก็บอกว่าเออถ้าเธออยากไป เธอก็ไปนั่นแหละค่ะไอบ่รู้มันนี่เพิ่นเดินทางหรือยังนะคะ แล้วทีนี้ไอก็เลยว่าอ๋อเมื่อกี้นี่เธอเฮ็ดอิหยังอยู่แบบนี้นะไอวนเวียนว่าเออมันคือติดสายหั้นนะเอ่อน้องเธอได้โทรหาอยู่บ่ ลูกเธอได้โทรหาอยู่บ่คุมื้อนี้อย่างแบบนี้นะเพราะว่าถ้าสมมุติมีหยังไปแบบนี้เอ่อ ถ้าน้องเธอโทรหา เราก็จั่งได้โทรหาอายว่ามันเป็นอิหยังแบบนี้นะ เพิ่นบอกว่าเออน้องฉันก็เพิ่งวาง ฉันก็เพิ่งวางสายกะจากน้องฉันเมื่อกี้นี้ก็เลยโล่งใจ เราคุยกับน้องเรานะทุกคนพัดจักเหลือคนเฮาบางเทื่ออายนี่คือคนขาดความอบอุ่นค่ะ ขาดความรักอายบ่ค่อยสิสมหวังกับความรักจักอายก็เป็นอีหยังไดเป็นคนที่มีบุญวาสนานะแต่ว่าบ่เคยมีบุญกับเรื่องความรักสิเป็นคนที่อาภัพรักทั้งๆที่พ่อใหญ่เนี่ยอายคิดว่าเออสิเป็นคนสุดท้ายแล้วแหละอายก็ยังแบบเออเบื่อแล้วบ่อยู่บ่ได้แล้ว บ่ บ่นะบ่เป็นตาอยู่แล้วอย่างแบบนี้นะมันก็สิเป็นแบบนี้ไป หรือว่าคือหมอดูเคยทำนายไว้บ่ว่าอายบ่มีเนื้อคู่นะเออนั่นแหละ แล้วทีนี้น่ะอายเลยบอกว่า ไอถามเนาะไอถามเพิ่นสองเทื่อแล้วเนาะเรื่องเฮ็ดวีซ่าไอก็เลยถามว่า เพราะว่าไอสิลงกรุงเทพอะก็อยากเฮ็ดให้มันแล้วน่ะ เอ่อเธอคือบ่เฮ็ดอันนี้ให้ฉันจักเทื่อวีซ่าให้ฉันจักเทื่อไอเลยถามเพิ่นจังนี้ สุดท้ายไอก็เป็นคนเอ่ยถาม แล้วเพิ่นบอกว่าเราคุยกันเทื่อแรกในเดือนเมษา เนาะแล้วก็เดือนเมษา แล้วทีนี้ฉันก็ไม่อยากจะเอ่ออย่าง pushing บ่อยากสิ อันนี้เธอปานใดเออว่าเธอฉันไม่รู้ว่าเธออยากมาจริงไหมประมาณนี้นะไอ้เราบอกว่า ฉันก็คิดว่าเธอน่ะ ยุ่งคือกัน เพราะว่าฉันบอกแล้วสองเทื่อไอ้ว่าจังนี้เออเพราะว่าถ้าสมมติเธอเป็นอย่างไปนี่ฉันจังได้ไปกระทันหันฉันก็บ่รู้ว่าเธออยากใส่วีซ่านี่อีหลีอยู่บ่ยังมาอีหลีบ่ไอ้บอกว่ามาจริงบ่มาจริง ถ้าสมมติว่ามันเกิดอย่างฉุกเฉินอย่างเงี้ยไอ้ก็จะ ฟ้าวไปหาได้ประมาณนี้นะเราก็เลยเว้าขึ้นมาว่า ถ้าเธออยากให้ฉันทำจริงๆอ่ะฉันทำตอนนี้ก็ได้ไอ้เลยบอกว่า เดี๋ยวเธอจะเฮ็ดก็ได้ เธอไปเที่ยวซะ เพราะว่าเรากำลังสิไปเที่ยวนะอืมเธอไปเที่ยวซะแบบนี้นะ แต่เธอก็ต้องระวังนะ ถ้าสมมติมันเกิดอย่างขึ้นมาบัดนี้ฉันก็ไม่สามารถที่จะไปหาเธอได้ทันทีนะ แต่ถ้าสมมติฉันมีวีซ่าอย่างเงี้ย ฉันก็ยังสามารถที่จะบินไปหาเธอได้เลยอย่างประมาณนี้นะทุกคน นั่นแหละก็เลยเป็นคนเอ่ยสุดท้ายนะเราก็จักจังไดบางเทื่อก็ คือเขาเจ้าว่าแหละอ่า ก็อย่างฮอร์โมนฮอร์โมนของคนอายุอายุหลายน่ะ มื้อหนึ่งเพิ่นก็อารมณ์ดีมื้อหนึ่งเพิ่นก็เป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะเอออายก็เข้าใจอยู่นะคะอายถึงบอกว่า ถ้าสมมติกลับไปแล้วเป็นการที่แบบ เช่าห้องไผอยู่มันบัดนี้อาจสิไปด้วยกันได้ แต่ถ้าอยู่เฮือนหลังเดียวกันก็อาจจะ ทะเลาะกันเหมือนเดิมนะคะ แล้วที่ไอบอกแล้วว่าเธอคือบ่ไปเออเช่าโรงแรมอยู่บ่เอารถไปแล้วบอกว่ายังว่าแล้วเนาะ ซุมื้อมันเป็นช่วงวาเคชั่นของยุโรปเนาะพี่น้องเนาะ ค่าโรงแรมก็ยังต่ำใน สามสี่พันบ่ไปไสนะคะ ขนาดว่าค่าแคมปิ้งตอนปีไอไปปีแรกนี่ร้อยหนึ่งนี่ก็ถือว่าแพงแล้วนะคู่มือนี่ขึ้นราคานะคะทุกคนนั่นแหละก็เลยมาพูดคุยกับทุกคนว่าเออสุดท้ายไอก็เอ่ยนะอาจจะเป็นหลังจากที่เรามาจากเที่ยวประเทศนี่แหละเราอาซีในอายเพราะว่าเราบอกว่ากลางเดือน สิงหาลูกสาวเราสิมาหาอย่างประมาณนี้นะทุกคนนั่นแหละเนาะเดี๋ยวก็เดี๋ยวขออนุญาตไปหาหน่อไม้หาเห็ดก่อนฝนกะสิตก ลองเบิ่งว่าสิเป็นแนวใดถ้าตกกะสิมาเนาะบ่อยากอยู่ บ่อยากอยู่เฮือนแรงๆจะไปเฮือนไปร้านพี่สาวพี่สาวเพิ่นเปิดร้านใหม่เนาะไป ไปอุดหนุนเพิ่นนะคะ ทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย